สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง tarot คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานของชาวราศีกรกฎชาวราศีกรกฎพิมพ์โชคดีเทวรักษ์ ชาวราศีกรกฎคุณได้ Page of Pentacles คุณมี plan คุณเริ่มต้นสะสมคุณเริ่มเก็บหอมรอมริบ สิ่งนี้สิ่งสำคัญนะฮะเป็นโหมดที่คุณสะสม ตั้งใจสะสมตั้งใจทำบางสิ่งบางอย่าง แสดงว่าคุณได้วาง plan ไว้แล้วซึ่งเหมาะกับสถานการณ์ในอดีตของคุณคุณได้ Knight of Wands The Star Six of Pentacles ในอดีตคุณ ได้ใช้โอกาสที่เข้ามาหาคุณในอดีตเนี่ยไปในทางที่ไม่ได้ใช้ ศักยภาพของมันเต็มประสิทธิภาพนะผมคิดว่ามันอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณจะทำได้ดีกว่านี้แต่คุณในอดีตคุณยังไม่ได้ทำนะฮะด้วยพลังงานของ The Star คุณเห็นเป้าหมายอยู่ข้างหน้าแล้วแต่ว่าคุณไม่เดินเข้าไปหานะฮะคุณเห็นเป้าหมายอยู่ข้างหน้าคุณไม่เดินเข้าไปหาคุณรู้สึกว่าฉันไม่อยากจะสูญเสียบางสิ่งบางอย่างเพื่อสิ่งนี้อะไรเงี้ยทั้งที่สิ่งที่อยู่ตรงหน้านั้นคือสิ่งที่คุณคิดและสิ่งที่คุณคาดหวังมาตลอดเวลาแปลกดีเมื่อคุณเจอเป้าหมายตอนที่คุณ ยังไม่ได้เห็น สิ่งเหล่านั้นเนี่ยคุณกลับไม่รู้สึกต้องการมันแต่ว่าพอคุณกลับรู้สึกต้องการมันแต่ว่าพอสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันมาอยู่ตรงหน้าของคุณคุณกลับรู้สึกว่าฉันยังไม่อยากจะลงแรงลงมือลงทุนนะในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองรู้สึกว่า ไม่มั่นใจว่าจะ ได้รับโอกาสนี้หรือว่าทำสิ่งนั้นได้ดีหรือเปล่าผมคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้คุณไม่ เขาเรียก execute หรือว่าไม่ได้ลงมือทำมากดีมากพอที่จะได้รับโอกาสเหล่านั้นนะครับ The Star Six of Pentacles เป็นลักษณะที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องสูญเสียอะไรบางอย่างไปเพื่อให้ได้เป้าหมายนั้นมา ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่ามันเป็นสิ่งที่คุณแม้กระทั่งค้นหาหรือว่าทุ่มเทเพื่อให้ได้มา พอมันมาอยู่ใกล้ๆในลักษณะรัศมีที่เป็นมือเอื้อมแล้ว คุณกลับเฉยๆ คุณกลับรู้สึกว่าฉันอยากจะ delay อยากจะชะลอ อยากจะ fooling around เป็นลักษณะที่คุณอยากจะแบบ เดินเตะเตะเตะถ่วงหรือว่าอะไรแบบนี้ไม่ยอมทำนะฮะทำไมไม่รู้นะฮะคอมเมนต์มาสิว่าทำไมเมื่อคุณเห็น สิ่งที่คุณต้องการยกตัวอย่างเช่น งานที่คุณต้องการมาและเขาเปิดรับแล้วแล้วทำไมคุณถึงยังไม่ตัดสินใจทำในสิ่งที่คุณต้องการ หรือแม้กระทั่งสาวสวยและที่เขาก่อนหน้านั้นคุณชอบ ตอนนี้ก็ยังชอบอยู่นะ แล้วเขาเลิกกับแฟนเขาแล้ว แล้วทำไมคุณถึงไม่เข้าไปจีบเขานะลองบอกสิว่ามันเป็นสาเหตุมันเป็นอะไรด้วยพลังงานนั้น That's a waste of time นะครับผม น่าเสียดาย Page of Pentacles เป็นลักษณะที่อ๋อโอเค ผมพอจะเข้าใจ ถ้าเกิดเป็นลักษณะเรื่องของความสัมพันธ์ คุณรู้สึกว่าคุณเองอาจจะยังไม่มี อาจจะยังไม่ดีพอ หรืออาจจะเป็นแค่ความคิดของคุณเท่านั้นนะ จริง ๆ คุณอาจจะดีพอ คุณอาจจะมีพอ คุณอาจจะอยาก คือคุณสามารถได้รับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณสามารถทำได้นะ ในปัจจุบันคุณได้ Nine of Swords King of Swords และ Four of Pentacles in reverse นะฮะ Four of Pentacles เป็นลักษณะที่ don't know don't know ไม่รู้ ไม่เอา ไม่ทำ ไม่เปลี่ยน ไม่ยึด แปลกดีสำหรับชาวราศีกรกฎ โอเค ในเรื่องของความสัมพันธ์ ผมคิดว่าในเรื่องของความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่ตัวคุณหวงแหนพอสมควรนะสำหรับชาวราศีกรกฎ คุณ protect ตัวเองนะ นั่นเป็นเพราะว่า ชาวราศีกรกฎชาวปูนะจะมีเขาเรียกว่าเกราะป้องกันนะครับผม Shell Armor Protected Shell นะเป็นลักษณะที่เป็นเกราะป้องกัน สิ่งที่จะเข้าถึงตัวคุณ AKA จิตใจของคุณ จิตวิญญาณของคุณความรู้สึกเบื้องลึกของคุณ สิ่งที่คุณต้องการเนี่ยมี shelf มีส่วนที่ป้องกันอยู่ตรงนั้น คุณรู้สึกว่าคุณกังวล คุณอยากจะบอกเขาด้วยพลังงานของNine of Swords นะฮะคุณไม่ได้ทำในสิ่งเหล่านั้น น่าเสียดายเนาะน่าเสียดาย คุณรู้สึกว่าคุณกำลังตั้งตัวตั้งสติตั้งสมาธิตั้งใจเพื่อที่จะทำและคุณในปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างดีแล้ว ถึงแม้ว่าคุณจะคือด้วยพลังงานของ Nine of Swords นะเอ้ย King of Swords ทั้งๆที่คุณจะต้องตัดสินใจแล้ว แต่คุณไม่ยอมตัดสินใจ คุณรู้สึกว่าฉันยังไม่พร้อม ฉันยังกังวล ฉัน 1 2 3 4 หรือฉันต้องทำสิ่งนั้นให้เสร็จก่อนด้วยพลังงานของFour of Pentacles เป็นลักษณะที่ ฉันจะได้รับ โอกาสนี้เมื่อฉันทำสิ่งนั้นเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นลักษณะนั้น ถามว่ามันจำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นหรือไม่นะครับผมเดี๋ยวลองคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะฮะให้ชาวกรกฎด้วยกันลองดูนะครับว่าเอ๊ะนั่นคือสิ่งที่ มุมมองของชาวกรกฎด้วยกันเขามองว่าถูกหรือเปล่านะฮะหรือไม่สนใจหรอกนะแต่ว่าดูไอเดียเฉยๆอยากได้ไอเดีย เพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าตัวคุณเองเป็นคนที่จะเขาเรียกว่ากุมพวงมาลัยกำพวงมาลัยตัดสิน direction ตัดสินทิศทางของชีวิต ถึงแม้ว่าคุณจะได้รับคำแนะนำจาก พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงใครก็แล้วแต่ที่ให้คำแนะนำหรือแม้กระทั่งหมอปอง แต่คุณเองก็ยังต้องเป็นคนที่ดำเนินชีวิตของคุณกุมบังเหียนชีวิตของคุณไปนะไม่มีใครที่จะตัดสินใจได้เท่ากับตัวคุณนะครับโอเค พลังงานในอนาคตคุณได้ Nine of Pentacles Nine of Cups และ Nine of Swords ก็ยังเป็นลักษณะสไตล์เดิม ผมคิดว่าความเคลื่อนไหวในสถานการณ์นี้ยังเกิดขึ้นอยู่แต่เกิดขึ้นแบบเล็กน้อย เกิดขึ้นแบบไม่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เป็นลักษณะที่ หลายๆส่วนของพวกคุณถ้าเกิดอยากจะให้มันจบเร็วตัดสินใจเร็ว ผมคิดว่าไม่เกิดขึ้นสำหรับใครที่แอบเข้ามาดูในราศีกรกฎ คุณจะรู้สึกว่ากรกฎเนี่ยช้าเป็นเต่า ตอนนี้คำว่า กรกฎเนี่ยอาจจะในสถานการณ์นี้ในความสัมพันธ์นี้ในพลังงานนี้เนี่ยเขาอาจจะช้าเท่ากับหรือช้ากว่าด้วยซ้ำนะฮะ สำหรับชาวราศีพฤษภปกติชาวราศีพฤษภจะช้ามากอยู่แล้วช้าเต่าช้าสล็อต คุณรู้จักสล็อตใช่ไหม ตัวสล็อตอะที่ค่อยๆคืบคลานใช่แบบช้าแบบนั้นนะ Page of Pentacles โอเคนั่นคือสิ่งที่คุณกำลังเก็บรวบรวมอยู่นะฮะชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎครับคุณลองคอมเมนต์ซิว่าสถานการณ์อย่างเช่นยกตัวอย่างโดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์และกันคุณจะต้องรอหรือคุณจะต้องให้มั่นใจขนาดไหนคุณถึงจะตัดสินใจเดี๋ยวลองคอมเมนต์ดูนะฮะข้างล่างโอเคนั่นคือพลังงานที่ผมเอามาฝากกันนะฮะสำหรับชาวราศีกรกฎนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชมคุณรออะไรอยู่นะโอกาสยังมีอยู่ แล้วคุณก็คงไม่อยากจะ เขาเรียกว่าอะไร ทำโอกาสให้เสียไปเหมือนกับ The Star ที่พลังงานที่โผล่ออกมาในอดีตแล้วมันกลายเป็นอดีตไปแล้วนะฮะวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชม ปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปอง MORPONG999 วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชมชาวราศีกรกฎ โชคดีเทวรักษ์